คณิตศาสตร์ก่อนวัยเรียน ระดับเตรียมเข้าอนุบาล หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือขายดีมากๆเลยค่ะ เป็นลิขสิทธิ์จากอเมริกานะคะ เล่มนี้นะคะ น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลข 1-10 รูปทรงแล้วก็ค่าของตัวเลขนะคะ เรามาดูกันข้างในนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรน่าสนใจกันบ้าง น้องๆจะได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับรูปทรงนะคะ รูปทรงพื้นฐานอย่างเช่น รูปวงกลมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้ หลังจากนั้นก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ให้น้องๆฝึกลากเส้นนะคะ จะเป็นการเสริมสร้างนะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ยังมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยนะคะ นี่กิจกรรมมากมายเลย สีสันสดใสมากเลยนะคะ รูปภาพภายในเล่มนะคะ ท้ายเล่มนะคะยังมีการเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ยังมีคำศัพท์ท้ายเล่มด้วย ทั้งชุดนะคะมีทั้งหมด 12 เล่ม อย่าลืมสะสมให้ครบนะคะ